ก็สวัสดีด้วยผมอยู่กับผมบูม PIXE CH นะครับวันนี้ก็มาแปลกนะก็มาคนเดียวนะผมซึ่งวันนี้เราจะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์MC hotfix.tk นะผมนี่คือผมพูดตาม IP นะเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์แนว Survival นะผมก็เพิ่งเปิดได้ไม่นานมานี้เองนะครับเป็นเซิร์ฟของพี่ชายผมนะก็ มาเล่นกันด้วยนะครับก็เริ่มมานะครับก็จะตรงนี้ก็จะเขียนเป็น เขาเรียกว่าเป็นโฮโลแกรมต้อนรับก่อนนะผมยินดีต้อนรับผู้เล่นเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์เรานะครับเซิร์ฟเวอร์ Minecraft แนว Survival วิธีการสมัคร อันนี้ก็น่าจะทำเป็นกันอยู่นะผมก็คือล็อกอินแล้วก็ตามด้วยรหัสแล้วก็สมมติเข้าเซิร์ฟมาครั้งแรกผมก็พิมพ์ register แล้วก็พิมพ์รหัส แล้วก็ยืนยันรหัสอีกทีนะครับผมเพื่อการสมัครรหัสผ่านในการเข้าเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมลงมาข้างล่างนะครับผมก็จะเจอเข้ากับ quest แรกผมก็คือ quest นักตกปลานะผมเป็น quest ที่จะเรียกว่าง่ายก็ไม่ง่ายนะผมก็ต้อง AFK แหละอย่าเรียกว่า AFK ดีกว่าคือต้อง นั่งตกปลาอย่างเงี้ยจนกว่าจะได้เขาเรียกว่าแบบเป็นปลาคอดดิบจำนวน2 stack นะเพื่อมาแลกหนังสือออนไลน์ แล้วก็เอาเป็นเบ็ดธรรมดาโง่ผมมา แลกเอามาแลกกับเป็นเบ็ดนักตกปลานะผมแล้วก็เอามาอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรดเป็นแบบขั้น1ขั้น2ขั้น3ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะผมก็เป็นสาย quest แรกก็คือเป็น quest ตกปลานะครับก็ลงมาข้างล่างอีกนะครับก็จะมีตรงนี้ก็เป็นโซนเลือกเพศนะก็จะมีเพศชายเพศหญิง แล้วก็ไม่ระบุเพศนะครับก็มีทั้งหมด 3 เพศให้เลือกนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นเลือกฉายานะฉายานะครับผมก็จะมีเป็นสายฟรีสายบวก สายฟาร์ม สายโจมตี สายออนไลน์ราชา น่ารัก สายฟ้า สามก๊ก สายลม เมจิก สวย หล่อ เฟี้ยว นะครับผมก็จะมีมานี้แล้วก็ไอ้สามฉายาข้างล่างก็จะเป็นฉายาซูเปอร์แมน ฉายาโกล ฉายาเทพทูนะผมก็น่าจะต้องใช้ตังค์ในเกมเพื่อทำการซื้อนะครับผมซูเปอร์แมนก็ 500 บาท โกก็ 1,000 บาท เทพทูก็ 2,000 บาทนะครับผมมาตรงนี้ผมก็จะเป็นวิธีการหาเงินนะครับผมก็ วิธีการหาเงินของเซิร์ฟเวอร์นี้ก็คือเช่นแบบทำการทำฟาร์มข้าวหรือฟาร์มกระบองเพชรแล้วก็อื่นๆนะครับผมแล้วก็ การขุดแร่มาขายอะไรเงี้ยผมแร่อะไรก็ได้นะผมเพชรทองเหล็กถ่านนู่นนี่นู่นนี่ก็ได้หมดเลยการขายของในตลาดโลกผมขายของออนไลน์อะไรเงี้ยขายของไอเทมในเกมนะครับผมนี่ก็จะเป็นการรับของไอเทมของผู้เล่นใหม่นะผมก็จะแจกเป็นพวกชุดเกราะลงชุดเกราะเหล็กอะไรเงี้ยแล้วก็พวกเอาวงเอาไอ้พวกแบบเอาอุปกรณ์ลงอุปกรณ์เหล็กแล้วก็ขนมปังนะ ซึ่งอันนี้ก็อย่าไปสนใจเลยก็คือเพิ่งเข้าเซิร์ฟมาใหม่ก็จะได้นี้ผมส่วนดาบนี้ก็ แอดให้มา <laughs> นั่นแหละครับผมแอดให้มานะครับผมส่วนตรงนี้พอเดินมาอีกสักพักตรงกลางสะพานตรงนี้นะผมก็จะเขาเรียกว่าเป็นการโหวตคะแนนให้เซิร์ฟเวอร์นะผมเซิร์ฟเวอร์ Hotfix นะครับผมส่วนเดินมาเรื่อยๆก็จะข้ามสะพานมานะผมก็จะเป็นไอเทม PvP ตรงนี้ก็ต้องใช้หนังสือออนไลน์ที่ต้องแลกกับไอ้ quest ปลาตรงนู้นนะผม เพื่อมาแลกกับดาบ Ice Sword นะผมแล้วก็ ต้องหาเขาเรียกว่า PVP coin ซึ่งน่าจะได้จากการฆ่าคนนะผม status ก็ตามนี้เลยนะครับ สมมติใครอยากรู้ status เข้ามาดูเข้ามาเล่นนะครับ <laughs> ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น quest อีก quest หนึ่งนะผมเป็น quest เชิญเพื่อนเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนะผมก็ วิธีการที่จะได้มาก็นี่ครับผมชวนเพื่อนมาเล่นให้ครบ 5 คนนะครับผมแล้วก็ถ่ายรูปที่ไหนก็ได้ในพื้นที่ spawn เท่านั้น แล้วส่งรูปมาในทาง Discord ได้เลยครับผม แล้วก็กรุณาบอกชื่อผู้เล่นที่ชวนมาไว้ใต้รูปด้วยนะครับ เพื่อเป็นการ ที่แอดมินจะให้ไอเทมชิ้นนี้ผมคือไอเทมนี้แหละ ไอเทมนี้ให้กับผู้เล่นที่เข้าเซิร์ฟมานะครับผมส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็น online item นะครับก็ได้มาจากการ on เซิร์ฟทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับผม แล้วก็สามารถนำไปแลกในเขาเรียกว่า NPC เดี๋ยวก็ไม่ก็ทับออนไลน์ได้เลยนะครับผม ทับออนไลน์อ่ะไม่ได้น่าจะยังไม่อัปเดตนะครับ ก็สามารถแลกเป็นพวก protect 10x10 20x20 แล้วก็กล่องสุ่มรายวันนะผมแล้วก็นี่ผม หมวกลูฟี่ กล่องสุ่มรายวันนะผมก็จะได้ทุกๆ 1 วันนะก็นั่นแหละผมก็แลกมาจากไอ้ตรง ไอ้หนังสือออนไลน์ตรงนี้ผมก็จะได้เป็นกล่องสุ่มรายวันมา แล้วก็มาแลกที่กล่องตรงนี้ก็ด้วยการคลิกขวานะครับโอเคผมก็กล่องสุ่มรายวันตรงนี้ปุ๊บก็เดินมาเรื่อยๆผมก็จะเป็นโซนปลากลัวเนาะซึ่ง พอถึงเขาเรียกว่าไอ้ตรงน่าจะเป็นตรงนู้นนะผมไอ้ตรงป้ายๆตรงนั้นพอกดคลิกขวาได้ปุ๊บก็สามารถนำมาแลก NPC ได้เนาะก็สามารถมานำของที่ได้จากการปลากลัวมาแลกกับNPC ตัวนี้ได้ก็จะได้เป็นดาบนี้มานะเป็นดาบที่ชื่อว่าปลากลัวเนาะนี่ดาบนี้ก็ดู status ได้ตรงนี้เลยครับผมส่วน ถัดมาจากไอ้ตรงปลากลัวตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นอุปกรณ์เริ่มต้นแล้วก็ หนังสือออนไลน์เหมือนเดิมผมมาแลกกับ iron pickaxe อะไรเงี้ยก็จะได้เป็นพวก pickaxe เริ่มต้นมานะครับผมส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนซ่อมของนะผมโซน repair ของเนาะซึ่งอันนี้ก็จะเป็น repair ความคงทนเนาะคือซ่อมความคงทนก็300 บาท ซ่อมของทั้งตัวของตัวเองนะผมก็500 บาท แล้วก็ซ่อมของบนมือ 200 บาทนะครับตอนนี้ก็จะเป็น shop นะผมก็สามารถเขาเรียกว่าสามารถนำของมาขายได้ที่นี่นะครับผมก็จะขายของที่ว่าหามาจากไอ้ตรงนั้นที่เขาบอกว่าคือแบบที่การหาเงินนะก็จะเอาของมาขายที่นี่ได้เนาะแล้วก็มาถึงอีกส่วนที่สำคัญของเซิร์ฟนี้ผมก็จะเป็น ส่วนของกฎของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมหนึ่งก็คือห้ามขอของแอดมินหรือของยศของแอดมินนะผมขอยศของแอดมินนะพบเจอคือต้อง jail ก็คือโดน jail 5 นาที สองก็คือห้ามโปรโมทเซิร์ฟเวอร์อื่นภายในเซิร์ฟนะผมพบเจอคือแบนเลยนะ สามก็คือห้ามทำให้เซิร์ฟเวอร์เกิดเหตุการณ์ lag คือเช่นแบบเขาเรียกว่าทำฟาร์มอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะพบเจอคือแบนนะครับผมสี่ก็คือห้ามใช้โปรแกรมใช้เล่นต่างๆ อันนี้ก็น่าจะรู้ความหมายมันก็คือแบบ โปรบ้างอะไรเงี้ยเอ็กซเรย์ macro อะไรเงี้ยผมก็พบเจอก็แบนเหมือนกันนะผม แล้วก็ ห้ามด่ากันด้วยคำหยาบคายก็เรียกว่า toxic ได้นะ ก็พบเจอคือ jail 5 นาทีทั้งสองคนก็คือทะเลาะกันนั่นแหละ คือสมมติถ้าเจอเหตุการณ์ทะเลาะกันปุ๊บก็คือโดน jail 5 นาทีทั้งสองคนเลยนะผม แล้วก็ ข้อ 6 ก็คือห้ามเกรียนบ้านผู้เล่นก็คือ ก็ห้ามเกรียนบ้านผู้เล่นคนอื่นแหละ ก็พบเจอก็คือโดน jail 15 นาทีเนาะโปรดทำตามกฎของเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับ ผู้เล่นที่น่ารักฮอตฟิกนี่ ส่วนมาตรงนี้ผมก็จะเป็นโซนฟาร์ม monster ผม อันนี้ก็คือยังไม่มานะก็คือ coming soon แหละเนาะก็ระบบยังไม่พร้อมใช้งานตอนนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนตลาดโลกนะผมก็สามารถนำของมาขายที่นี่ได้เนาะก็วิธีการใช้คำสั่งนะก็พิมพ์ทับ ah sell แล้วก็ตามด้วยราคาสมมติผมอยากจะขายไอ้ดาบหินนี้ผมก็พิมพ์คำว่า ah sell แล้วก็ตามด้วยราคาก็คือ ผมจะขายดาบหินนี้สัก2 บาทแล้วกันนะอ่ะผมก็ ขายดาบหินนี้2 บาทใน auction เรียบร้อย ผมก็จะ เรียกว่าจะเป็นการประมูลดีกว่านะครับเอ้ยอย่าเรียกประมูลดีกว่าคือเป็นการซื้อของนะซึ่งเดินมาตรงนี้ ก็จะเป็นโซน True Money หรือโซนเทพทูนะครับ ก็ยังไม่อัพมาแล้วก็ coming soon นะผมก็ไอเทมอยู่ในตัว NPC ตัวนี้จะทำการรีของทุกๆ1เดือน และของที่รีไปจะไม่ได้กลับมาขายมันจะเป็นคอลเลกชันสะสมสำหรับคนเติมนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นคอลเลกชันสะสมสำหรับสายเทพทูเนาะวิธีการเติมเนี่ยคือเติมเงินผ่านแอดมินเท่านั้นเพราะทางเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ทำคือ สมมติเข้า Discord Server ปุ๊บ ก็จะให้ทักแอดมินไปเลยนะผม เดี๋ยวผมจะแจก Discord ไว้ใต้ description นะครับผมส่วนตรงนี้นะผมก็จะเป็นคุกนะครับผมก็นี่สภาพคุกก็จะเป็นแบบนี้ผม อันนี้ก็จะเป็นบอกเป็นชื่อผู้เล่นที่โดนขัง โดนกี่นาทีเวลาเท่าไหร่อะไรเงี้ย ข้อความการโดนขังอะไรเงี้ยน่าจะเป็นไอข้อความการโดนขังนี่ก็น่าจะเป็นพวก เหตุผลนะว่าทำไมถึงโดนขังนะโอเคผมโซนนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะผมก็เดินมาเรื่อยๆก็จะเจอเป็นโซน enchant ตรงนู้นนะผมเป็นโซน enchantment เนาะเดี๋ยวไปดูโซนนี้เถอะบนโซนนี้กันเลยนะผม คือโซนก็ตามชื่อบนโซน enchant นะผม lapis ไม่มีแจกนะครับ ต้องหาเองนะครับ XP ไม่มีแจกนะครับ ต้องมาหาเอง โอเคผม ก็เทอมนี้ก็คือก็นั่นแหละคือต้องหา lapis เองหา XP เองแล้วก็นำมา enchant ที่นี่ผมไม่ต้องทำเครื่อง enchant เองแล้วก็จะมีแอนวง anvil ซึ่งก็ไม่สามารถใช้ได้ <laughs> ก็จะตั้งไว้น่าจะตกแต่งแล้วครับเฟผมซึ่งก็เดินมาตรงนี้ผมก็จะเป็นโซนตู้นะครับก็ จะเป็นตู้ที่ต้องเรียกว่าเป็นตู้เอาไว้เติมนะผมเป็นตู้เติมเนาะก็เนี่ยผมก็แอดเขาก็ให้เมื่อกี้ตอนที่อัดคลิปเมื่อกี้เห็นไหมผมก็แอดเขาก็ให้เป็นกล่องเป็นแบบกล่องสุ่มมาผมกล่องสุ่ม10 บาทเนาะก็กดคลิกขวาที่กล่องสุ่มนี้แล้วก็มันจะสุ่มเขาเรียกว่า เป็นสุ่มเงินไม่ก็สุ่ม diamond มานะผมก็ได้เงิน 500 บาทคือเงินในเกมเนาะส่วนตรงนี้ ก็จะเป็นโซน rank นะผมก็จะบอกรายละเอียดของ rank ในบ้านนี้เลยผมก็จะมี rank ก็จะมียศ VIP ยศ rare แล้วก็ยศ super rare นะผมก็คำสั่งของยศ VIP ก็ประมาณนี้เลยผมของ rare ก็ประมาณนี้ก็หยุดดูเอาได้นะผมแล้วก็ของ super rare ก็ประมาณนี้เลยครับผมโอเคครับผมส่วนเดินมาเรื่อยตรงนี้ ก็จะเป็นstar up นี่น่าจะเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกว่า up tier ของอาวุธมั้ง อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ก็ยังไม่พร้อมใช้งานผมก็ coming soon เหมือนเดิมนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นโซน quest นะผมก็ โซนนี้เซิร์ฟก็เพิ่งเปิดใหม่นะ quest ก็ยังไม่ได้มีเยอะแยะอะไรขนาดนั้นก็จะมีดาบแห่งสวรรค์นู่นนี่ไปเขาเรียกว่า quest นู่น quest นี่ item นู่น item นี่นะผมก็ใครอยากรู้ก็เข้ามาดูเองนะครับ <laughs> ส่วนตรงนี้ก็เป็นตรงข้ามกับโซน quest ก็เป็นโซน warp นะผมเป็น warp server เนาะก็พิมพ์ h เพื่อเปิด GUI ของ warp ได้นะผมก็จะมีแบบ warp ไปสนามประลองบ้าง warp สร้างบ้านบ้าง warp นู่น warp นี่ผมก็ ใครอยากรู้ว่า มีอะไรบ้างก็เข้ามาดูได้นะครับ <laughs> เข้าเซิร์ฟมาดูได้นะครับโอเคผมเดินมาเรื่อยๆนะผมเดินตรงมาเรื่อยๆนะผมก็จะเจอเข้ากับโซน Protection Shop นะก็สามารถซื้อเป็นพวกProtect ที่นี่ได้นะผมก็ราคาตามนี้ผมProtect 10คูณ10 ราคา 30,000 บาท Protect 20คูณ20 ราคา 70,000 บาท Protect 30คูณ30 ราคา 15,000 บาท Protect 50คูณ50 ราคา 300,000 บาท Protect 70คูณ70 ราคาก็ 50 True นะครับผมProtect 100คูณ100 ราคา 150 True เนาะ โอเคผมถัดมาจากโซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนแต่งงานนะผมก็เป็นที่ที่ไว้แต่งงานนะก็ตามชื่อเลยนะก็ นี่ผมก็เป็นโซนแต่งงานนะในภายในของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมเดินมาเรื่อยจากโซนนี้นะผมก็จะมาตรงที่จุดศูนย์กลางตรงนี้ผมก็จะเป็นจุดที่เราเพิ่ง แยกไปแล้วก็อ้อมมาตรงนี้นะผมก็ตรงนี้ก็จะเป็นคำสั่งแก๊งนะผมก็จะวิธีการทำอย่างเงี้ยคำสั่งรวมคำสั่งแก๊งไว้ในตรง โฮโลแกรมนี้ที่เดียวนะผมใครอยากรู้ก็เข้ามาในเซิร์ฟดูครับผม <laughs> ก็ทั้งหมดของเซิร์ฟเวอร์ก็มีประมาณนี้ผมก็เซิร์ฟเวอร์เพิ่งเปิดใหม่นะครับผมเปิดใหม่ได้ไม่กี่วันเองนะเป็นเซิร์ฟเวอร์ของพี่ชายผมเนาะซึ่งใครอยากเข้ามาเล่นก็เข้ามาได้ผมเดี๋ยวผมจะทิ้ง IP แล้วก็ Discord ให้ภายใต้ description นะผมใน description เนาะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะผม สวัสดีครับ